สวัสดีฟิลิปปินส์จ้า ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองออสลอบนะคะ พาไปดูว่าน้ำตกฟิลิปปินส์สวยไหม
พาไปดูน้ำตก
สูงมากทุกคนนู่น
ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อย
ไหลมาจากข้างบนนู้นอ่ะ ด้านหลังเราก็คือเป็นน้ำตกตามาล็อกนะคะ ทุกคน น้ำตกอยู่ที่เมืองออสลอบฟิลิปปินส์ค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะของเราค่ะทุกคน
พอดีเราเพิ่งไปดำน้ำมาครับ ไปดำสกูบ้าดูฉลามวาฬ เดี๋ยวรอรถมารับก่อน พี่เขาอยู่แถวนี้แหละ งั้นดาวเอาคันไหน งั้นงั้นงั้นดาวคันนี้ ไป โอเค ไป โอเค ไป นี่ครับต้องมาต่อมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ พอพอขึ้นมาด้านบนเราก็ต้องมาต่อมอเตอร์ไซค์อีก ชันมาก ดีแล้วที่เราไม่ขับมอเตอร์ไซค์มาเอง โอเคอ่า thank you
มาถึงแล้วค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ
two two people
One name?
ดาว
D A O
D A O
Okay, where you from?
Thailand
Thailand
Pay in?
yeah
อ๋อ
thank
Uh, fifty each.
โอเค เดี๋ยวเรามาจ่ายค่าตั๋วก่อน คนเท่าไหร่นะดาว
ห้าสิบ
ห้าสิบเปโซ
ห้าสิบเปโซ
นี่ครับ จ่ายค่าตั๋วไปแล้ว
ค่าเข้าคนละห้าสิบเปโซค่ะทุกคน สองคนก็หนึ่งร้อยเปโซ เดี๋ยวพาไปดู ทุกคนว่าจะสวยไหม
อยากเห็นแล้วเนี่ย
เออ ดีนะเรานั่งมอเตอร์ไซค์มาทางมันก็ชันอยู่นะลูก
ใช่ อุ้ยขี่มาเองไม่ได้นะ <laughs> ไม่รอดแน่นอน
เขา ใช่ เขาขับมาแว้นมาเลยอ่ะ
เออ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกัน โอ้โหทุกคนอุ้ยสวยมาก
โอ้ยสูงมาก
อุ้ยดาวตรงนี้สวยมาก ทุกคนอันนี้คือน้ำตกตามาล็อกนะครับ อยู่ที่ฟิลิปปินส์นะครับ
สูงมากทุกคนนู่น
ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อย
ไหลมาจากข้างบนนู้นอ่ะ
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ โอ้โห ใครว่าสวยบ้างบวกหนึ่งมาหน่อย
โคตรสูงอ่ะทุกคนโคตรสูง
มันสูงมากเลย โอ้นี่ครับ เหมือนในหนังอวตารเลยอะ
โอ้ยนี่ตรงนี้เขาเล่นน้ำกัน
ไปเดี๋ยวเดินขึ้นอ้อมไปเลย โอ้ สูงมาก อ๋อ มันเป็นบ่อให้เราเล่นน้ำเลยนี่ โอ้ มาถึงแล้ว
มาถึงแล้วค่ะทุกคนน้ำตกที่ฟิลิปปินส์นู่นสูงมาก
โอ้มันสูงยังอ่ะ โอ้
เพราะว่ากี่เมตรอะ
เราว่าน่าจะเป็นร้อยอ่ะ
ฉันว่าหน้าฝนน่าจะน้ำเยอะ
เออ สูงมากครับทุกคน ใครว่าสูงบวกหนึ่งมาหน่อย
นุ่งเล่นตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเล่นน้ำตรงนี้ใช่ไหม
ได้ ใช่ นั่นไงเขาเล่นเนี่ย เฮ้ย อยากเล่นน้ำเหมือนกันนะเนี่ย
เออร้อนๆแบบนี้ค่ะทุกคนมาเล่นน้ำ
ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาให้หน่อยครับ
คอมเมนต์มารัวๆค่ะทุกคนใครว่าสวยกดหนึ่งมารัวๆจ้า
กดหนึ่งมารัวๆ
ฝากกดหัวใจให้น้องดาวด้วยนะคะใครดูคลิปนี้อยู่ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเลยจ้า สวัสดีฟิลิปปินส์จ้าทุกคนด้านหลังดาวก็คือเป็นน้ำตกตามาล็อกนะคะทุกคนน้ำตกอยู่ที่เมืองออสลอบฟิลิปปินส์ค่ะสูงมาก
น่าจะเป็นร้อยเมตร น้ำตกนี้เออ
นี่ถ้ามาหน้าฝนนะน้ำน่าจะเยอะกว่านี้ค่ะทุกคน
ใครว่าสวยกดบวกหนึ่งให้หน่อย
คอมเมนต์มารัวๆสักขอหัวใจคนละหนึ่งดวงหน่อยจ้าทุกคนใครดูคลิปนี้อยู่กดหัวใจให้น้องดาวหน่อยจ้า
อ่า
ชอบกันไหมถ้าชอบคอมเมนต์กดหนึ่งมาจ้ะจะไปถ่ายรูปส ที่น้ำตกจ้ะทุกคนชุดนี้สวยไหมใครว่าสวย กดหนึ่งให้หน่อยจ้ะแล้วปากก็สวยไหมคะทุกคน วันนี้ปากสวยไหมคะ ถ้าใครว่าสวยคอมเมนต์มาหน่อยอันนี้ปากสวยเพราะว่าทาลิปฟินเวอร์
อ่า
จะได้ถ่ายรูปกับน้ำตกสวยๆใส่สายเซลฟี่เหมือนดาวนะ
นี่
ลองใช้ลิปฟินเวอร์ดูเวลาถ่ายรูปมันจะขึ้นกล้องค่ะทุกคน
อ่า
ไปไปถ่ายรูปกับน้ำตกกัน
โอ้โหสวยมากครับทุกคนอันนี้คือน้ำตกซามาล็อกนะครับอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะครับ
ไหลมาจากตรงนู้นนู่น
เราจะมาถ่ายรูปมุมนี้กันโอเค
เดี๋ยวพาไปดูน้ำตกใกล้ๆกันค่ะทุกคนตามมา
นี่โอ้โหสวยมากเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มลงกันละระวังนะระวังหัวทิ่มนะ
เราจะค่อยๆเดิน
<laughs> อ่าค่อยๆเดินไปเฮ้ยสวยอ่าออกแดดไปเลย <laughs>
อุ้ยน้ำเย็นมาก
เฮ้ย
น้ำเย็นมากลูก
รู้ใครว่าสวยบ้างครับบวกหนึ่งมาหน่อย เฮ้ย
อุ้ยโคตรเย็นอ่ะ
อ่านะนี่เฮ้ยเฮ้ยมุมนี้ก็สวยนะอุ้ยสูงมากเลยน้ำตกใครว่าน้ำตกสวยบวกหนึ่งดาวสวยบวกสอง
ถ้าสวยทั้งสองกดสองสองมาค่ะทุกคนจ๋านี่
โอ้โหนี่
อุ้ยน้ำโคตรเย็นนะลุง สดชื่นมากอากาศร้อนๆเนี่ยมาแช่น้ำตกเย็นสบายมาก เห็นน้ำตกไหมนู่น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 ไหลจากด้านบนนู้นนะคะ ทุกคนนี่อันนี้เรามาแช่น้ำตกกันนะเขาจะเป็นสระแบบนี้เลยมันจะเป็นสระแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนให้ทุกคนได้มาเล่นน้ำมาแช่น้ำนะคะ นี่
สุดยอดมากน้ำตกนี้
ทุกคนคือแบบถ่ายรูปสวยมากค่ะทุกคน
อ่า
ลองไปตามมุมที่เราถ่ายดูนะถ่ายรูปสวยเดี๋ยวแนบรูปให้ดูค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับแล้วบ๊ายบายเด้อ
ใช่